ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางหวยฮานอยนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เม็ดเดียวนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ เม็ดเดียวนะครับ เน้นรูดศูนย์นะครับ เด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์สามนะครับ ศูนย์สี่นะครับ สองศูนย์นะครับ เก้าศูนย์นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็รูดศูนย์นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับฟันนะครับ ให้อยู่ที่เจ็ดกับหกนะครับ ชุดฟันนะครับ เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ สำหรับหกก็จะมีหกหนึ่งกับหกแปดนะครับ สำหรับชุดฟันนะครับเจ็ดกับหกนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์นะครับ หกหกนะครับ สี่สี่นะครับ ครับผมสำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์สามนะครับ แปดหกหนึ่งนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินนะครับ คิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้เฮงๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ